ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราผัดกะเพรา สวยๆราดข้าวครับผม นี้กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ กะเพราผัดกะเพรา วันนี้มากินที่ร้านอาหาร ร้านสุกิยากิครับ ในอำเภอยางตลาด กะเพรา กะเพรารวมครับ มีปลาหมึก มี เนื้อหมู มีอะไรนะครับ นี่เนื้อปลาหมึก นะครับ เนื้อปลาหมึกนะครับ ร้านนี้อร่อยมาก อยู่สี่แยกไฟแดง ในอำเภอยางตลาดครับ ถ้าใครผ่านมาจากขอนแก่นเข้า สี่แยกไฟแดงในอำเภอยางตลาดจะเข้าในเมืองกาฬสินธุ์ อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ตรงข้ามสี่แยกไฟแดงในอำเภอยางตลาด ข้าวเช้าได้กินง่ายแต่ผัดกะเพรานะครับ แต่ไม่ใช่เช้าแล้วอะเที่ยงกว่าจะบ่ายแล้ว ถ้าสั่งไข่ดาวก็ อีก10 บาทก็จะเป็น50 บาท อันนี้จานละ40นะครับ ไม่ได้ใส่ไข่ดาวนะ บางร้านนี่ไข่ดาว ฟองละ5 บาท แต่ร้านนี้ฟองละ10 บาท ก็เป็นธรรมดา พ่อค้าเขาก็กำไรครับ ก็ไม่เป็นไร นั่นครับ ลูกค้ามาซื้อกับข้าว ช่วงตอนเย็นๆคนเข้ามากินเยอะครับ ร้านนี้ ช่วง ทุ่มหนึ่ง แต่ก็ปิดประมาณน่าจะประมาณ3 ทุ่ม ครับ ท่านผู้ชมเขาอยากเห็น <coughs> ผมนั่งกินที่บ้านนั่นแหละ ส่วนมาก แต่ผมมานั่งกินในร้านเนี่ย สะดวกสบายกว่า ไปไสน้อครับ ไปบ้านบ่ กลับบ้านบ่ วันนี้ภาพอาจจะเต็มจอหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าภาพไม่เต็มจอก็ขออภัยนะ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ลงสะดวกกว่า ก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์ สะดวกสบาย มันไม่ได้อาศัยตัดต่ออะไรวุ่นวาย ไม่ได้ใช้คอมใช้อะไร แต่บางครั้งอาจจะใช้กล้องนะ ใช้กล้อง อาจจะไม่ใช้โทรศัพท์นะครับ คือไปก็ถอดเมมโมรีออก วุ่นวายแล้วก็ตัดต่อในคอมพิวเตอร์อยู่ <coughs> ผมก็เลยเกียจคร้านไปตัดต่อ ก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายเลยนะ ก็ลงนะครับ วันนี้เป็นอากาศครึ้มๆ อากาศไม่ใช่ครึ้มวันนี้วันเดียวนะ 2-3 วันแล้วครับ เพราะว่าฝนตกโปรยๆ 2-3 วันแล้ว กาฬสินธุ์ผมเนี่ย ตากผ้าไม่ได้เลย ซักผ้ามาก็ตากผ้าไม่ได้ ไม่มีแดด <laughs> ครับ อากาศเป็นครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนก็ ตกบ้างหยุดบ้างครับ ช่วงนี้ กาฬสินธุ์บ้านผม แถวโซนนี้ตกหมดนะแถวขอนแก่น โซนสารคามกาฬสินธุ์นี่อยู่ละแวกใกล้เคียงตกหมด นะครับ แต่ก็ ตกไม่ค่อยแรงนะครับเป็นตกพายุเข้า นะครับ พายุเข้า ผัดกะเพราอร่อยมากครับ ผัดกะเพรา รวม ขออภัยที่ปิดคอมเมนต์นะป้องกันพวกเกรียนพวกก็ด่านะครับต่อไปนี้ ถ้าไม่พอใจก็แล้วแต่นะครับ พวกที่เข้ามาด่าเนี่ยไม่ให้คอมเมนต์นะ ปิดเลย นะครับปิดคอมเมนต์ แต่ว่าเจ้าของช่องใจร้ายไม่ใช่นะครับ ขอบอกเลยนะเพราะว่าปัญหานี่ มันมีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับ คือทุกวันนี้การที่ด่ากันใน YouTube ผิดกฎหมายนะครับหลักเกณฑ์ชุมชนเขาไม่ด่ากันเลยนะครับ ก็ถ้าผมตรวจได้ว่าใครด่านี่ผมก็สามารถบล็อกไปหมดเลย ไม่คนคอมเมนต์เข้ามาด่า นะครับ ขอแจ้งไว้เลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ด่านะแต่คนที่ไม่ด่าก็แล้วไปนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่า <coughs> ปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับที่ผมเคยเจอมาแต่ก่อนนี่ผมไป แจ้งลิขสิทธิ์ไว้แล้วผมไปลบช่อง คนที่เขาเอาภาพผมไปทำเป็นภาพเปลือย นะจำได้ไหมครับ ที่เอาผมไปปะหำปะควยอะไรนะ ผมเอาออกหมดเลยผมลบออกหมดผมแจ้งลิขสิทธิ์ลบ เขา <coughs> แจ้งปัญหาและรายงานปัญหาไปลบช่อง แต่ก่อนเนี้ย <coughs> เคยโดนมา ผมเจอมาผมก็เลยรังเกียจ แล้วก็แต่ก่อนนี้ที่ผมเคยไปอยู่ในอำเภอยางตลาด ก็ตอนที่ผมยังไม่ขนของมาอยู่บ้านเกิดผมนี่ ผมไปโดนคนคอมเมนต์ด่าเยอะตอนนั้นผมก็ปิดคอมเมนต์เหมือนกัน เคยปิดมาหลายเที่ยวนะครับ แต่เที่ยวเนี้ย ผมก็ รับไม่ได้มีคนขอมาให้ มีคนบอกให้ผมปิดไว้ ผมก็เลยต้องปิด คือรับไม่ได้รับสถานการณ์ไม่ได้นะครับ คนคอมเมนต์ด่าเยอะ นะครับ ก็เลยต้องปิด นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหาย เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดความเสียหายแก่คนอื่น แก่ผมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาด่าเนี่ย <coughs> บางคนเนี่ย เขาไม่ใช่ด่าเฉยๆบางคนก็อาจจะทำช่อง ก๊อปปี้เอาคลิปผมไปลง ลอกเลียนแบบก็มีนะครับ ทำเป็น เหมือนช่องตนเอง แต่ให้คนอื่นจับผิดว่าเป็นช่องผม แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ช่องผมจริงๆ มันเป็นช่องของคนอื่น ที่เอาภาพผมไปปะไปทำเป็นนั่นนี่ว่าผมเป็นลักเล็กขโมยน้อยอะไร นะครับ คือเป็นช่องคนอื่น เขาเอาภาพผมไปตัดต่อ อย่าไปเชื่อถือนะครับ อย่าไปเชื่อถือพวกนี้ คือ อย่าไปเชื่อถือว่าเป็นผมทำอย่าไปเชื่อถือว่าเป็นช่องผมจริงๆ มันไม่ใช่ช่องผมนะครับ นี่มีคนแนะนำผมมาว่าอย่างนี้นะครับ ให้ผมไปแจ้งตำรวจนะครับ มีคนแนะนำผมอยู่ มีคนบอกผม ผมเคยไปแจ้งมา แล้วเคยทำคลิปออกมาจำได้ไหมครับทำคลิปออกมาแต่ก่อน คือผมเอาใบหลักฐานแจ้งความ นะครับ มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไป ท่านผู้ชมจะเห็น ที่ผมพิมพ์ชื่อเรื่องว่า ที่ผมกินข้าวแล้วพร้อมใบแจ้งความ ผมพิมพ์ชื่อเรื่องนี้เลยย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ผมเคยไปแจ้งความไว้แล้ว คนที่คอมเมนต์คนที่เอาคลิปผมไปประจานทำคัดลอกก๊อปปี้ ทำให้ผมเสียหายนี่ผมแจ้งความไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่านะครับ อย่า คือเลิกทำเลยนะครับ อย่าไปทำนะครับ ก็ให้โอกาส หลายครั้งแล้วนะครับ ให้โอกาสหลายครั้งแล้ว ในการที่ให้ คนที่คอมเมนต์ด่าปรับปรุงตัว ไม่ใช่ว่าบอกผมปรับปรุงแล้วมันก็ต้องรู้จักปรับปรุงด้วยนะครับ อย่าไปเอาคลิปผมไปลงโดยไม่ขออนุญาตผม แต่ถ้าเอาลงผมให้ได้แต่อย่าไปพิมพ์ชื่อเรื่องแบบ อย่างนั้นอย่างนี้พิมพ์แบบว่าผมไปขโมยของ อย่าไปพิมพ์อย่างนั้นนะครับ อย่าไปทำนะครับ มันผิดนะครับ ถ้าจะพิมพ์ชื่อเรื่องก็พิมพ์ดีๆนะครับ ถ้าจะเอาคลิปผมไป ก๊อปปี้ไปลอกเลียนแบบไปลงช่องตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละนะครับ